ท่าเข็มนาฬิกานะคะ ลักษณะการเคลื่อนมือของท่าเข็มนาฬิกาก็คือเคลื่อนเป็นวงกลมนะคะ ตามการหมุนของเข็มนาฬิกานะคะ เราจะเริ่มต้นนะคะด้วยการยืนนะคะ ปลายเท้าด้านขวานะคะ หันออกไปทางด้านข้างในลักษณะของการตะแคงข้างนะคะ จากนั้นนะคะจะเห็นว่ามือขวาจะอยู่นำมือซ้ายแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราเคลื่อนเป็นวงกลมหนึ่งรอบก่อน คือเคลื่อนไปด้านหน้าแบบนี้นะคะหนึ่งรอบ และยกขึ้น นะคะ จะเห็นว่ามือขวาอยู่ด้านบนของมือซ้ายนะคะ และชายธงด้านขวานั้นก็จะตกลงมาปกคลุม ก้านธงทางด้านมือซ้ายไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราหมุนมือขวาขึ้นนะคะ ขึ้นตรงและทิ้งลงไปด้านข้างแบบนี้นะคะ และยกแขนซ้ายขึ้น นะคะ และหมุนแขนซ้ายออก อย่างนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ มือขวานำมือซ้ายนะคะ หมุนหนึ่งรอบและขึ้นไป แขนขวาลงแขนซ้ายขึ้นออกนะคะ แบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แขนขวานำมือซ้ายนะคะ หมุนหนึ่งรอบขึ้นไป แขนขวาลง แขนซ้ายหมุนออกอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ดึงแขนซ้ายนะคะ หมุนกลับไปด้านข้างลำตัว แบบนี้นะคะ แขนขวาหมุนตามแบบนี้นะคะ ตอนนี้แขนขวาก็จะอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ อยู่ด้านบนเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็หมุนแขนขวาลงเหมือนเดิม แขนซ้ายสะบัดขึ้น นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงแขนซ้าย แขนขวาขึ้นนำอีกรอบหนึ่งอย่างนี้นะคะ แขนขวาลง แขนซ้ายสะบัดขึ้น เท้าขวา ชี้ไปทางด้านข้างหันหน้าออกนะคะ แขน ซ้ายขวา ออกมาอยู่ด้านข้างด้านซ้ายนะคะ ข้างลำตัว ใช้แขนขวานำหมุนหนึ่งรอบขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ดึงแขนขวาลงขณะที่ตวัดแขนซ้าย สะบัดออก ดึงแขนซ้ายลงแขนขวาขึ้น หมุนหนึ่งรอบ แขนขวาลง แขนซ้ายสะบัดออก ดึงแขนซ้าย หมุนขวาหนึ่งรอบขึ้นนำแบบนี้แบบนี้นะคะ ลองทำต่อเนื่องนะคะ วิธีการเคลื่อนไหวของท่านี้นะคะ เราสามารถเดินหน้าและถอยหลังได้ค่ะ ท่านี้ใช้ได้กับทุกธงนะคะ